สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อมาเจาะลึกบริษัทหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าหลายคนมากๆเลยต้องเคยใช้บริการเขา แต่เอ่ออาจจะไม่ค่อยรู้จักตัวตนจริง ๆ สักเท่าไหร่ นั่นคือ Mastercard หรือ MA ครับ จากข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นที่เราได้รวบรวมมาเนี่ยเราจะมาดูกันว่า อะไรทำให้บริษัทนี้เป็นเหมือนกับเสาหลักของระบบการเงินโลก แล้วก็เอ่อมีจุดแข็งอะไรที่ทำให้ยืนหยัดได้อย่างมั่นคงขนาดนี้คำถามแรกเลยนะครับที่น่าสนใจมาก ๆ คือ MA เนี่ยไม่ใช่ธนาคาร
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ออกบัตรเครดิตให้เราโดยตรงด้วยซ้ำแล้วบทบาทจริง ๆ ของพวกเขาในโลกการเงินคืออะไรกันแน่ครับ
ใช่เลยค่ะ คือ Mastercard แล้วก็เอ่อคู่แข่งหลักเขาอย่าง Visa เนี่ยนะคะทำหน้าที่เป็นเครือข่ายการชำระเงินระดับโลกค่ะ เป็นเหมือนเออตัวกลางอะค่ะที่เชื่อมโยงทุกฝ่ายเข้าด้วยกัน เวลาเราใช้บัตร Mastercard รูดซื้อของหรือแตะจ่ายอะไรแบบนี้ ระบบของ Mastercard เนี่ยแหละค่ะที่จะทำหน้าที่ประมวลผลธุรกรรม คือส่งข้อมูลระหว่างธนาคารที่ออกบัตรให้เราอย่างเช่นเอ่อ Citi หรือ เอส ซี บี กับธนาคารของร้านค้าอย่าง KBank หรือ บี บี แอล ค่ะ พวกเขาไม่ได้ปล่อยสินเชื่อนะคะ แล้วก็ไม่ได้รับความเสี่ยงเรื่องหนี้ด้วย แต่เป็นผู้สร้างแล้วก็ดูแลเอ่อเหมือนเป็นถนนนะคะให้รถซึ่งก็คือข้อมูลการชำระเงินเนี่ยวิ่งได้สะดวก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเป็นคนวางโครงสร้างพื้นฐานให้
ใช่ค่ะ
เหมือนระบบโทรคมนาคมอะไรแบบนั้น ที่ทำให้เราคุยกันได้ แต่ไม่ได้เป็นคนคุยเอง แล้วถ้าแบบนั้นไม่ได้รับดอกเบี้ยเงินกู้ รายได้มหาศาลของเขาเนี่ยมาจากไหนครับ
รายได้หลักๆ เลยนะคะมาจาก สาม ทางค่ะ ส่วนใหญ่ที่สุดเลยคือค่าธรรมเนียมการประมวลผลธุรกรรมหรือ transaction fees คิดเป็นราวๆสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมดเลยค่ะ
อืม เยอะมาก
ค่ะ ทุกครั้งนะคะที่มีการใช้จ่ายผ่านเครือข่ายของ เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะได้ส่วนแบ่งเล็กๆ น้อยๆ ไปด้วย ซึ่งรายได้ส่วนนี้ก็คือผูกกับการจับจ่ายใช้สอยทั่วโลกโดยตรงเลยค่ะ เศรษฐกิจดี คนใช้จ่ายเยอะ ส่วนนี้ก็โตตาม
อืม ส่วนที่ สอง นะครับ ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มาจากค่าธรรมเนียมการใช้บัตรข้ามประเทศ หรือ cross border fees อันนี้คือเวลาเราเอาบัตรไปใช้ที่ต่างประเทศ หรือว่าซื้อของออนไลน์จากเว็บต่างประเทศนะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมส่วนนี้เพิ่มเข้ามา ซึ่งต้องบอกว่าเป็นส่วนที่กำไรขั้นต้นหรือ margin เนี่ยสูงมากเลยทีเดียวค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ พวกค่าความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนอะไรพวกนั้นด้วยหรือเปล่าครับ ก็มีส่วนค่ะ แต่หลักๆ คือค่าบริการที่เขาเชื่อมเครือข่ายข้ามประเทศให้เราได้ใช้นี่แหละค่ะ และส่วนสุดท้ายประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคะ เป็นพวกข้อมูลและบริการอื่น ๆ หรือ Data and Insights Other Services อันนี้มาจากการที่เขามีข้อมูลพฤติกรรมผู้บริโภคจำนวนมหาศาลที่วิ่งผ่านระบบเขาใช่ไหมคะ เขาก็จะนำไปวิเคราะห์ แล้วก็เอ่อนำเสนอเป็นข้อมูลเชิงลึก ให้สถาบันการเงินหรือธุรกิจอื่น ๆ เอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้ รวมถึงมีบริการเสริมอย่างพวกความปลอดภัยทางไซเบอร์ Cyber Security ซึ่งเป็นธุรกิจที่แบบว่าไม่ต้องใช้สินทรัพย์เยอะแต่กำไรค่อนข้างดีค่ะ
โห ฟังดูแล้วเหมือนเป็นคนคุมด่านเก็บค่าผ่านทางของระบบเศรษฐกิจดิจิทัลเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ เป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีมาก
คือยิ่งคนใช้จ่ายเยอะ ยิ่งเดินทางข้ามแดนเยอะ หรือยิ่งต้องการข้อมูลเนี่ย เอ็ม เอ็กซ์ ซี อาร์ ก็ยิ่งได้ประโยชน์ แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้ เอ็ม เอ็กซ์ ซี อาร์ หรือจริง ๆ ก็รวมวีซ่าไปด้วยเนี่ย แข็งแกร่งขนาดนี้ ถึงขั้นที่เอ่อแทบไม่มีใครเข้ามาท้าทายได้เลยครับ
ปัจจัยสำคัญเลยค่ะ คือสิ่งที่นักลงทุนเรียกว่าความได้เปรียบเชิงแข่งขัน หรือ moat ที่แข็งแกร่งมาก ๆ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือพลังของเครือข่ายหรือ global network effect คือมันเป็นวงจรที่ส่งสวมกันเองอะค่ะ ยิ่งมีผู้ถือบัตรเยอะร้านค้าทั่วโลกก็ยิ่งจำเป็นต้องรับบัตร Mastercard
อืม ครับ
พอร้านค้ายิ่งรับเยอะธนาคารก็ยิ่งอยากจะออกบัตร Mastercard ให้ลูกค้ามากขึ้นไปอีก มันขยายตัวจนทำให้เอ่อผู้เล่นรายใหม่ๆเนี่ยเข้ามาแข่งได้ยากมากๆค่ะเหมือนกับเอ่อตอน Facebook เริ่มครองตลาดโซเชียลมีเดียนั่นแหละค่ะพอคนใช้เยอะเพื่อนเราอยู่เยอะเราก็ต้องใช้ตาม
เข้าใจเลยครับ มันเหมือนสถานการณ์ไก่กับไข่ที่แบบพอจุดติดแล้วมันก็ขยายตัวไปเรื่อยๆ ยากที่ใครจะเข้ามาสร้างเครือข่ายแบบเดียวกันให้ใหญ่เท่าได้
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่สองคือ ต้นทุนการเปลี่ยนแปลงที่สูงมากหรือ high switching costs คือระบบธนาคาร ร้านค้า ระบบชำระเงินต่างๆ ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ทั่วโลกเนี่ยเขาลงทุนแล้วก็เชื่อมต่อกับโครงสร้างพื้นฐานของ วี เอ็ม เอ กับ Visa มานานมากแล้ว หลายสิบปีเลย การจะเปลี่ยนไปใช้ระบบอื่นทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบว่าซับซ้อนมาก แล้วก็ใหญ่โต มีค่าใช้จ่ายมหาศาล แทบจะเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติเลยค่ะสำหรับสถาบันการเงินหรือร้านค้าส่วนใหญ่
นึกภาพออกเลยครับ คงวุ่นวายน่าดู
ค่ะ และประเด็นที่ สาม นะคะ ซึ่งอันนี้น่าสนใจมากคือ เอ็ม เอ เนี่ยเป็นผู้เล่นที่อยู่เบื้องหลังหรือ behind the scenes layer หมายความว่าแม้เราจะมีเทคโนโลยีการชำระเงินใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะแยะเลย อย่างเช่น Apple Pay Google Pay หรือแอป FinTech ต่างๆ ที่เราใช้กัน
ครับ พวกแอปธนาคารหรือ True Money Wallet อะไรแบบนี้ด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ รวมถึงพวกนั้นด้วย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย การประมวลผลธุรกรรมจริง ๆ เบื้องหลังส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็ยังต้องวิ่งผ่านราง หรือเครือข่ายของ Amex อยู่ดี กลายเป็นว่ายิ่ง FinTech เติบโต หรือมีนวัตกรรมการชำระเงินใหม่ๆ เกิดขึ้นเนี่ย Amex ก็ยิ่งได้ประโยชน์ไปด้วยซ้ำ
อ๋อทำไมล่ะครับ
ก็เพราะว่ามีรถหรือธุรกรรมมาวิ่งบนถนนของตัวเองมากขึ้นนั่นเองค่ะ
โอ้โห จุดนี้น่าทึ่งมากครับ หมายความว่าต่อให้หน้าตาวิธีการจ่ายเงินของเรามันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายแล้วเงินมันก็ยังวิ่งผ่านระบบเดิมของ Amex อยู่ดี
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
แบบนี้มันก็ยิ่งการันตีความมั่นคงในระยะยาวของเขาเลยสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญของความมั่นคงในระยะยาวของ Amex เลยค่ะ คือโลกเรากำลังมุ่งสู่สังคมไร้เงินสดมากขึ้นเรื่อยๆ การชำระเงินแบบดิจิตอลมันเพิ่มขึ้นมหาศาล ซึ่ง Amex คือผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานหลักตรงนี้ นอกจากนี้การค้าการท่องเที่ยวระหว่างประเทศที่เอ่อเริ่มฟื้นตัวแล้วก็มีแนวโน้มเติบโตต่อไป ก็ยิ่งเพิ่มรายได้จากค่าธรรมเนียมข้ามแดนที่กำไรสูงให้เขาด้วย และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือ เอ็ม เอ็กซ์ ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงด้านเครดิต หรือความเสี่ยงเรื่องหนี้เสีย เหมือนอย่างธนาคาร เขาทำหน้าที่เป็นแค่ตัวกลางคุณภาพสูง คอยเก็บค่าธรรมเนียมจากการใช้งานเครือข่ายเท่านั้นเองค่ะ
ฟังดูเป็นโมเดลธุรกิจที่สุดยอดมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่อนข้างจะแข็งแกร่งมาก
ถ้าอย่างนั้นให้สรุปแก่นสำคัญที่สุดที่เราได้จากการสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับ Mastercard ในวันนี้เนี่ย น่าจะเป็นอะไรครับ
อืม เอ็ม วี นะคะ เปรียบเสมือนระบบสาธารณูปโภค หรือโครงสร้างพื้นฐานทางการเงิน ที่มันจำเป็นมาก ๆ ต่อเศรษฐกิจดิจิทัลของโลกค่ะ เป็นเหมือนกับทางด่วนหรือระบบรางที่คอยเก็บค่าผ่านทาง โดยที่ไม่ต้องไปรับความเสี่ยงเรื่องหนี้เสียเหมือนสถาบันการเงินอื่น ๆ แถมยังได้ประโยชน์แบบเต็ม ๆ จากการเติบโตของการใช้ข้อมูล หรือ Big Data แล้วก็นวัตกรรมเทคโนโลยีการเงินหรือ FinTech ที่สุดท้ายก็ต้องอาศัยเครือข่ายของตัวเองในการทำงานอยู่ดีค่ะ
เป็นเรื่องน่าคิดจริง ๆ นะครับว่าบริษัทที่เหมือนจะทำงานอยู่เบื้องหลังอย่างเงียบๆเนี่ย กลับกลายเป็นกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนวิถีชีวิตดิจิทัลที่เราคุ้นเคยกันอยู่ทุกวันนี้เลย
ใช่ค่ะ และนั่นก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจให้ลองคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า ในโลกที่เทคโนโลยีการเงินมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากขนาดนี้เนี่ย มันจะมีโอกาสไหมที่จะมีทางด่วนหรือระบบรางใหม่ ๆ ที่อาจจะมีประสิทธิภาพเหนือกว่า ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อท้าทายผู้ครองตลาดเดิมอย่างมีซ่าและวีซ่าได้ หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานที่พวกเขาวางรากฐานไว้อย่างแข็งแกร่ง แล้วก็ครอบคลุมทั่วโลกขนาดนี้เนี่ย จะยังคงเป็นแกนหลักที่แบบว่ายากจะโค่นล้มต่อไปอีกนานแสนนานค่ะ อันนี้น่าคิดค่ะ